เออ
เขี่ยนี้ออกก่อนบ่มันนึงให้มันออก
นี่มัน มาส่องจินายเดี๋ยวนะอันนั้นคือตัวจินาย
นั่นแหละ
เนาะ ซูมคนมองมันเป็นได้
เอาตัวมาก่อนเนาะ
อืม
ตักใส่กับพื้นเลย
อ่าอันนั้นแหละตัวจินายลีอยู่ไหมนะ <laughs> เนาะอืม
หนึ่งสอง
สอง
เนี่ย
เนาะ ฮะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
เออ
ส่องจิ้งหรีด ส่องจินายนี่ได้แล้วตัวหนึ่ง
ตัวผู้
อ๋อมีดอก
อ่า
นี่
<laughs> แล้วฝากเสียมมันห้องนะฮุด
สั่งไทยด้วยวะ
<laughs>
เจ้าก็ยังบ่เบิ่งจ่อมันทั้ง
อืม
ให้คนกินอ่ะ
เลยตายละ หนึ่งก็ครบ
ซ่องตอนอันท้ายตอนมันห้องอยู่หูแล้วบุญจันทร์เอาเสียมหัก
เอออันนี้คือ
ที่ไหนซ่อง
จิ้งหรีดหรือว่าจีนายละซองเอาเนี่ย นี่
ซ่อง
จีนายนี่ใส่ข้องอ่ะ อืมนี่มาส่องจีนายกับท้าวบุญจันทร์ ไปส่องจีนาย
กินมาตัวนี้เห็นชัดเจน
อืม ส่องจีนาย คุณ โอ้ใส่ใส่ตาพยายามเบิ่งแล้วมันส่องเมื่อคืน ส่องจิ้งหรีดต้องส่องเมื่อคืน เอาละ เจอตัวหนึ่งละ
เห็นละ
จ้ะ
เห็นมั้ยบอลหอยจอกัน นี่นะ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ล็อกค่อย
นี่แหละเอา แน่โอ้ได้ละ
ๆนี่
โอ้ตัวบุ้งใหญ่
ปะโถ
โน่เออเอาเถอะไป
บเด็ดแค้วมันต้องเด็ดแค้วประซ้ำกัดข้อง กัดข้องออก
อืม
โอ้ห้องเต็มส่วนหุ่น
ไปซ่องตัวแล้ว
โอ้ยลอดส่วนหุ่นเนาะ
ไปได้ปะนายบนนั้นซอสวะ เจอแล้ว
อุ้ยเข้าไปแล้ว
นี่มันหลัก
มันออก หอนาทีแล้ว
อืมคุ้มนี้นี่คือคุ้มจีไหน นี่
มันมันออกมาใหม่แล้ว
อืม คุ้มจิ้งหรีดนี่นี่มันลบไปแล้วประทันมันอืม ได้ตึ๊บเนี่ย
นั่น
โอ้ ได้อ่ะ
เดือบมันสีอ่อนได้ เนาะก็ไล่เป็น
ตึ๊บ ตัวนั้นไปทางส้มหุ่งนั่น
ทางด้านมันห้อง
ไปซองมันจิ้งหรีดอยู่ส่วนมะละกอ
ถ้าซักเอาได้จะเศร้าแล้ว รอทายหู จะทายเลยไหม ตัวเก่าเมื่อกี้
อยู่ไส
เก่าคุ้มเก่าเมื่อกี้น่ะ
หุ่น
กับมันห้องนี่
เออ
อ่าบักหลัก
หลักตัวนี้เซียน ตัวนี้สลัดสุด
คุ้มคุ้ม มีห้องขึ้น
เนาะสลัด
เข้าประเทศเดือนยัง
อืมอยู่กัน
แจ๊ก ยกหลังบานนาลีไปเลย อยู่เดือดต้องลังบานนาลี
ตามแสงไฟไปครับจะเจอจิ้งหรีด
อยู่ที่ที่ ข้างเขาคุณต้อง
จ้ะ
อยู่ที่อยู่ที่ นั่นน่ะ
บ่เออนี่หนูนี่หนู อืม นั่นแหละให้นั่นแหละ นั่นแหละเพื่อเป็นคนอืม โอ้บอกเข้าเด่นแข้ง เออได้อยู่คุณเอองัดมาฮัลโหลงัดขึ้นมาเออ ได้แล้ว อุ้ย
นี่ หักแค้วพร้อม
นี่
อืม
จิ้งหรีดนี่
มีประทาย
ตึบ ครับ
ติด ติดหัว
อุ้ย เอาทองกบติน
นิ้ว
อ๋อ โอ้
โอ้โหดินแข้ง
เส้นบกขม บ่ได้ตัวนี้บ่ได้มันลุบไว้ ชีวิตมันรอดไปวันนี้สำหรับจิ้งหรีด พุ่น
เดี๋ยวคุณเกียงดิ
อืม
เออตามเนี่ยเนาะ คืนนี้พอดี
นี่แหละ
นี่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 ลาย
อืม
หัวอยู่ที่พอดี นี่ให้น่ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวติดท้ายกันท้ายกันท้าย นั่นแหละดำๆน่ะคือจิ้งหรีดนั่นแหละเอาเลย นั่นแน่ เมนูอาหาร มันนอกเขาจิ้งหรีด
หน้าตึม ตัวนั้นอยู่บ่ไกล
นี่ นี่มาส่องจิ้งหรีดกับ บุญจันทร์ <coughs>
โอ้อยู่ในป่า
โอ้แปะ
ตัวซื้อหน้านี่วะเนาะ เกือบพ้น นี่น่ะ
อืมโอ้ยตัวพวกใหญ่ โอ้โหซักไม่ทันอยู่ได้น่ะ
มีคนอยู่น่ะ
อืม โอ้ดินแข็งตาย
โดนแค่แค่แค่ว่า
ฟันเอาเถอะอืม มันแน่มันก็บ่อยู่นี่แหละเนาะ เสียมบ่คมเสียมเดี๋ยว
เอ้ย
ก็คือต้นมะละกอ ส่วนมะละกอมันบ้านเฮา ในส่วนของฮัดเสีย ละไปหนึ่งครบละ
มาห้องมันนี่เดี๋ยวจีซอง
อืม เอาละท่านนี้เนาะ
นี่ที่จับมาได้แล้วนะครับ
บายดี
ไอตัวนี้
นี่ใครนี่แหละไปซองแป๊บเดียว
ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ทั้งหมด
ว้าว สุดยอดจังเลย อ๋อตัวผู้หาอาหาร มันก็
อืม
จะเป็นมันต้องได้ขุดเอา
ถ่ายวิดีโอหรือยังกัน
ถ่ายแล้วครับ
อ้าวดีดีดีเนี่ย
อืม
เฮ้ย
อยู่นิ่งๆอ่ะอยู่นิ่งๆอ่ะ
อืม
กันไทยนิ่งๆไทยดีๆแล้วกัน
อืม
เอามือไปบิด
นั่นมานี่
เอาจะถ่ายไหม
โอ้อยู่ไหนนี่มีตึม เด็ดขาดไหมอันทีมาได้
จีนายที่บุญจันทร์ซองมาเมื่อกี้ไปซองกับมงคลเมื่อกี้
นี่ไปแป๊บเดียวบอสสิบนาที
เมื่อคืนมันก็เลยมืดเออดูดูดูไปบ่ฮอดสิบนาทีมันได้หลายบ่หลายมึงดูนี่บางแองนี่กวางแท้กวางว่ะดูนี่
อืม อืม
หมดแล้ว
เอง
สองสองอีกก็ได้อีก
จำเกียวตัวบางใหญ่ๆเลยนาย
จิ้งหรีด
ขามัน
สองสี่หก
จันซองมาขายไม่โตซองบาท เอออาจารย์ไปซองค่ายเลยโตซองบาท
สิบหกสิบเจ็ดโตโนบเดียวได้
จัน จัน
สิบตัว
รอ
สิบแปด
ตัวซองบาทไปแม่คนที่ซื้อไปเลย
เมื่อย อืมเมื่อย
สองจิ้งหรีด
อาจารย์ค่ายทวิตทวิตจองอยู่
เอา
อืม
หืม โอ้กินไหมกินไหมกินไหมกินหมดแล้วกันแล้ว
เอา โอเคพอ
ตัวผู้แซบกว่าตัวเมียก่อน
อร่อยกะ
เออข้องไอ้เคยกับมีนอยู่นี่แหละ